สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับกระผม นายคณาธิป อรรถวิลัย วันนี้กระผมจะมาเล่าถึงเรื่องผู้หญิง ให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกันครับ ผู้หญิง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสตรี จะอ่านว่าสตรีหรือสตรีก็ได้ โดยมนุษย์เพศหญิง โดยมากมักใช้ในความหมายของผู้ใหญ่ แต่ก็มีความหมายถึงการระบุแยกแยะว่าเป็นมนุษย์เพศหญิงไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ผู้หญิงจะมีโครโมโซม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ในขณะที่ผู้ชายจะมีโครโมโซม เอ็กซ์ วาย ทางด้านชีววิทยา ผู้หญิงในทางชีววิทยา อวัยวะเพศของผู้หญิงทำหน้าที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์ ในขณะที่ลักษณะทางเพศที่สองจะเกี่ยวข้องกับการดูแลเด็ก และในบางวัฒนธรรม อาจรวมถึงการดึงดูดคู่ผสมพันธุ์ รังไข่จะทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมน และสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่เรียกว่าไข่ เมื่อไข่ได้รับการปฏิสนธิจากเซลล์สืบพันธุ์จากเพศชาย หรือสเปิร์ม มันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ มดลูกเป็นอวัยวะที่มีเนื้อเยื่อสำหรับปกป้องและให้อาหารตัวอ่อน และมีกล้ามเนื้อสำหรับการคลอด ช่องคลอดใช้สำหรับการร่วมเพศและการคลอด เต้านมพัฒนาจากต่อมเหงื่อเอาไว้สำหรับผลิตนม ซึ่งถือเป็นสารอาหารที่เป็นลักษณะพิเศษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โครงสร้างร่างกายของผู้หญิงจะมีมวลกล้ามเนื้อที่น้อยกว่าผู้ชาย ดังนั้นจึงมีความแข็งแรงในด้านร่างกายน้อยกว่าเพศชาย แต่จะมีความเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลกว่าชาย เนื่องจากมีฮอร์โมนเพศหญิง ในด้านจิตวิทยาโดยทั่วไปนั้น ผู้หญิงจะมีความอ่อนโยนอ่อนไหวกว่าผู้ชายหรือบุรุษ ช่างพูดมากกว่า และรักสวยรักงามกว่า ท่านผู้ฟังครับ เวลาของรายการวันนี้หมดลงแล้ว กระผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ